ไม่ต้องเอาเสียมมาขุดมางัดนะคะว่าเอ๊ะเก็บไว้ตรงไหนส่วนไหนนะทุกอย่างแข็งไปหมดในตู้เย็นนะคะ เป็นไงล่ะดีไหมล่ะ วันนี้แว่นสวยไหมอยากจะถาม <laughs> สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Khunjeab Channel นะคะวันนี้จะมาบอกเทคนิคการเก็บอาหารสด มาดูกันค่ะว่าเวลาเก็บเนี่ยควรจะเก็บยังไงเพื่อที่เวลาที่เราจะใช้งานนะจะได้ใช้งานแบบง่ายๆนะคะไม่ยุ่งยากนะเห็นไหมบางทีเราแช่อาหารแช่แข็งอะพวกหมูบดหมูต่างๆนะคะเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาถ้าเราซื้อมาใช่ไหมแล้วก็เราแช่ไปทั้งแพ็คใหญ่ๆเลยเนี่ยเวลาที่เราจะเอาออกมาใช้นะคะมันก็จะยุ่งยากนิดนึงเนาะ ตรงที่ว่าเราจะต้องเอามาละลายน้ำแข็งก่อนกว่าจะได้ทำกว่าจะได้กินนะคะยุ่งยากมากเลย นี่เปิดตู้เย็นให้ดู ทำเป็นชุดเป็นชุดแบบนี้นะคะแยกไว้เป็นสัดเป็นส่วนหยิบใช้งานง่ายนะไม่ต้องค้นไม่ต้องรื้อ ไม่ต้องเอาเสียมมาขุดมางัดนะคะว่าเอ๊ะเก็บไว้ตรงไหนส่วนไหนนะทุกอย่างแข็งไปหมดในตู้เย็นนะคะ แต่ถ้าเราทำเป็นชุดเป็นชุดแบบนี้มันก็จะเห็นง่ายเอาไว้ตรงไหนจำไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะนี่ค่ะก็แพ็คไว้เป็นเซตเซตเป็นถุงถุงแบบนี้เลยดีไหมล่ะ นะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันจะได้ให้ดูเป็นชนิดชนิดไปนะคะว่าอะไรอะไรแพ็คยังไงแนะนำนะก็ปรับเปลี่ยนตามแต่ละบ้านนะคะบ้านไหนบ้านไหนนะตามแต่การใช้งานเลยค่ะไปดูกัน พอดีวันนี้ไม่ได้ซื้ออาหารสดมานะก็เลยไม่ได้แพ็คให้ดูแต่ง่ายๆไม่ยากเลยลองดูนะ เรียงบนโต๊ะให้เห็นเป็นอย่างเป็นอย่างชัดๆชัดๆแล้วนะ ลองมาดูสิคะอย่างพวกหมูบดนะซื้อมาเป็นกิโลครึ่งกิโลอะไรแบบนี้นะคะหมูบดหมูสับนะ ก็จะแบ่งเป็นแพ็คๆกะค่ะบ้านใครบ้านใครใช้แต่ละครั้งผัดแต่ละทีต้มแต่ละอย่างใช้เท่าไหร่นะคะก็แบ่งไว้เท่าที่เราจะใช้นะแล้วก็ ทำให้แบนๆแบบนี้ค่ะ แบนๆแบบนี้เลยนะคะ แบนๆแบนๆแบนเพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่เราเอาออกมาเพื่อที่จะละลายน้ำแข็งก่อนที่เราจะใช้งานนะมันจะละลายง่ายมากค่ะถ้าเราแพ็คไว้เป็นก้อนกลมๆหรือว่ามีความหนานะ มันก็จะละลายยากขึ้นนะคะแต่ถ้าบางๆอย่างเงี้ยมันจะละลายง่าย ลองดูสิถ้าไม่เชื่อนะ <laughs> เนี่ยค่ะ เป็นหมูนะ เป็นตับ อันนี้เป็นน่องไก่ น่องไก่เล็กๆอย่างนี้นะคะ หรือว่าปีกไก่นั่นเองนะ ก็จะเรียกว่าน่องไก่ เพราะว่ามันมีลักษณะคล้ายน่องไก่เลยเห็นไหม เวลาเราทำชามหนึ่งใช่ไหม ซุปชามหนึ่งเราใช้2น่อง ถ้าอยากจะใช้มากกว่านี้ใช่ปะ เราก็แค่หยิบมา2แพ็ค จะยากอะไร จริงปะ ทุกคน <laughs> นะคะ มันจะง่ายต่อการใช้งานค่ะ ไม่ต้องเอาเสียมมาขุดมางัดนะคะ ว่า เอ๊ะ เก็บไว้ตรงไหน ส่วนไหนนะ ทุกอย่างแข็งไปหมดในตู้เย็นนะคะ แต่ถ้าเราทำเป็นชุดเป็นชุดแบบนี้ มันก็จะเห็นง่าย แล้วอันนี้ที่อยากจะนำเสนอเลย น้ำพริก เคยไหม ซื้อน้ำพริกมา มันเยอะอ่ะ มันเยอะใช่ปะ ก็ก่อนที่จะแช่แข็งคิดสักนิดนึง เราใช้ประมาณไหนนะคะ ก็แพ็คแยกออกมาเลยค่ะ แล้วทำให้แบนๆแบบนี้นะ เวลาจะกินก็เอาออกมาแช่น้ำร้อนเพื่อที่จะละลายน้ำแข็ง ละลาย แช่น้ำร้อนเพื่อให้คลายความเย็นแค่นั้นเองไม่ต้องอุ่นเยอะนะคะ ก็ทานได้แล้วเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นพวกพริกนะ พริกขี้หนูนี่จะบอกว่าเคยทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ เวลาเก็บแพ็คเนี่ยจะบอกว่าใช้งานได้เป็นปีเลยนะ <laughs> ไม่ใช่ใช้แค่เดือน2เดือนนะคะ เวลาจะใช้พริกขี้หนูนะคะ เวลาเก็บนะ ก็เด็ดขั้วออก แล้วก็แช่แบบนี้เลย ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็เอามาแพ็ค จุ่มลงไปในน้ำเพื่อที่จะไล่อากาศออกนะ แล้วก็ม้วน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 ให้เป็นเหมือนถุงสุญญากาศ ถ้าเรามีถุงสุญญากาศก็ยิ่งดีนะ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้แบบบ้านๆของเรานี่แหละค่ะ แบบนี้เลยนะ แล้วเก็บไว้ใช้ได้นานเป็นปีๆเลยขอบอก ลองดู นี่ค่ะ แล้วนี่จะให้ดู น้ำพริกถ้วยเก่า <laughs> น้ำพริกถ้วยนี้ทานไม่หมดนะคะ เป็นไงล่ะ ก็แช่ไว้ใส่กล่องปิดฝาสักนิดหนึ่ง เห็นไหม เวลาจะกินทำไงคะ ออกมาอุ่นทั้งถ้วยแบบนี้ แต่ต้องเป็นถ้วยเซรามิกนะคะ ส่วนกล่องเป็นพลาสติกได้ไม่ว่ากัน ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ถ้าหากว่าพอมีประโยชน์บ้างนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า